ครับ
โอเคเพื่อนลมนะครับไม่ไม่ฟังมาบุมในวอลครับมาบุมมาบุมในนี้ด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปั๊มปั๊มปั๊มจรวดปั๊มจรวด
ในวอลเลยครับมันจะมาแล้วครับเร็วมันถึงแล้วมันถึงแล้วเอ็มเคมาแล้วบุมนะครับ
อะไรนะทำไมกูทำไมกูได้ยินคำว่าดูไว้วะ
เบาไปครับ
มั่ว
เขายังเบา
เฮ้ยมาแล้ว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 เพื่อนเตรียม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  เฮ้ยมันอยู่มันอยู่เฮ้ยมันมามัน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 ขับมาแล้วมันขับมาแล้วมึงเตรียม
ทางไหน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 
เฮ้ย
ล้อมปากล้อมปากอะไรอ่ะ
ก็ตื่นเต้น
มันยังมันยังไม่ถึง
ที่แรกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไฟดีแท้ไม่เชื่อกูป่ะ
เฮ้ยตื่นเต้นดีว่ะชอบอ่ะ
คือไม่ไฟ
มันชนแล้วมันชนแล้วมันชนแล้ว
ฮะว่าไงพี่
ในวอลไม่จมหมอในวอล
ไม่ ไม่จมมันไม่รู้อะวอลอย่างนัวผมออกวอล
เวลาตะโกนอ่ะแบบเสียงดังไม่จม
เฮ้ยโดนเลย
มันมีโค้ดแก้ไปจมอยู่ปะ
เราดิเพื่อนเรา
ลงลงเลยโดนมันมึงเอาดิ เฮ้ยอย่าชนอย่าได้เว้ยชน
ลงเซตหน่อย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 
เออ
ลงเซตหน่อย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 
ไปแล้วข้างหน้าหน่อยไปแล้วข้างหน้าหน่อยไปแล้วข้างหน้าหน่อย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะชุบหน่อย ชุบเลยชุบเลยกดกดชุบเลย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 
เพื่อนนายไอ้แกเพื่อนกันเพื่อนกันอย่าแย่งซ้ายขวาเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
ไปเล่นตรงกลางไปไปเล่นตรงกลางนะพี่
เอาเพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
ไปเล่นตรงกลางนะไปเล่นตรงกลางนะ
ช่วยช่วยตะกี้ต่อตบอย่าแย่งซ้ายขวาตรงกลางต่อตบเพื่อนต่อตบเอาตบเอาตบก็ได้ตบ
ปืนดิจุบปืนดิ
เอามึงตายเหรอเนี่ย
ดึงศพเลยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
เราตายไปเราตายกูลืมแบบ
ดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพ
เฮ้ยอุ้มอุ้มคนนึงที่เหลือมามามา
ดึงศพจากกูดึงศพจากกู
มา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 ลักกี้มา
สวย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 
ยังไม่มีศพนะ
เฮ้ยไปเล่นสอบปั๊มได้ป่ะเล่น
ดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยอาคีดึงศพหน่อยอาคี
ตายได้ป่ะเฮ้ยมามามาเพื่อนมา
ร้านตรงประมาณ
มันทะลุบ้านนะมามามาบ้านแล้ว เฮ้ยปืนปืนปืนมาเล่นซ้ายหน่อยปืนมาเล่นซ้ายหน่อย
ยังไม่ได้ชุบนะยังไม่ชุบ
มีศพนึงผมจุ่มนะ
มามามาจุ่ม
ซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
มาจุ่มมามาจุ่ม
ส่วนส้มส่วนส้มส่วน
คนเดียวพอคนเดียวพอ
มาซ้าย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 
ชนะบ้างชนะบ้าง
เฮ้ยหลังหลังบ้านโดนนะหลังบ้านโดนมาช่วยหน่อยได้ป่ะหลังบ้านเราอ่ะ
ปืนเขาอยู่ในปั๊มนะปืนเขาอยู่ในปั๊ม
ไม่เล่นหลังบ้านเราไม่เล่นหลังบ้าน เราไม่เล่นหลังบ้านเราไม่เล่นหลังบ้านเล่นซ้ายเล่นซ้ายเอา
ปืนปืนไปแถว
เราไม่เล่นหลังบ้านเราไม่เล่นหลังบ้านเล่นซ้ายเอาเล่นซ้ายเอา
อะไรเชี่ยเสียหาย
เล่นเล่นซ้ายเอา
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรไอ้ควายเหี้ยเสี่ยวมึงร้องเหี้ยอะไรมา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 เหี้ยกากมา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 ไอ้สัตว์มาดิ
คุยมึงมึงฆ่าไหนสัตว์มึงฆ่าไหนเหี้ย
มึงคุยเลยอ่ะ
มึงฆ่า
ตาย
ดิเป็นกูอะไรอ่ะเป็นกูอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไร
มีอาการเหรอไอ้สัตว์อาการออกเหรอไอ้เหี้ยฮะลิงข้างเหรอไอ้
เฮ้ยถือถือศพคนนึงนี่
อะไรลิงไม่ได้
กลัวศพไปไก่ไงเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ปั๊มแก้หน่อยตรงปั๊ม
เอาดิเอาดิ
แกอยู่แกอยู่
เร็วเร็วเร็วใครวะเนี่ย
คุยคุยคุย
ดึงศพไปเลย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 
ดูด้วย
ตรงบ้านเราเราฟูฟู
ประมูล
ศพที่นา
เดี๋ยวผมเปลี่ยนพี่
บ้านเก่าใช่ไหม
เปลี่ยนให้
ประมูลสี่ล่วง
เล่นซ้ายหน่อย
เอาบังบอลมาบังบอลหน่อยมาบังบอลหน่อยนี่
ขับมาข้างนอกหน่อยปะ
มาบังบอลหน่อยในไล่พี่ก้า
ไม่มีไม่มีผมยังไม่เห็นเลย
ไม่ตายไม่ตายบอส
พี่พี่กดไหม
เล่นซ้ายเลยเล่นซ้ายเล่นซ้าย
ได้พี่ได้ได้ได้
ไอยพี่ขับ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 มาข้างนอกหน่อยได้ปะผมผมโดนฟรีอยู่นะพี่บ๊อบพี่พี่บ๊อบเรียกผมพี่บ๊อบเรียกผมเรียกผมเรียกผมพี่บ๊อบเรียกผม
พี่โม่พี่โม่ลงมามันเยอะมันเยอะ
ถ่ายเลยถ่าย
ตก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 นึงปืนเขายิงอ่ะบดกบ
พี่บ๊อบเรียกผมพี่บ๊อบเรียกผมพี่บ๊อบ
เอาเอาเอากบจุบ
ถอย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 มันเยอะมันเยอะมันเยอะไปเลยเออ
ไม่ไม่ไม่
อยู่เฉยๆดิไม่ได้ไม่ได้พี่บ๊อบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเลยเลย
เล่นซ้ายไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้ายไป
มีตามึงปิดในปืนคนที่คนไม่สนในยุคนี้ได้
ตายดิครับตายดิครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้
ยังไม่ตาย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 
อะไรกูอีโมไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้สมองนี้
ตายยังวะยังไม่ตาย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 
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เล่นไม้เป็นหรออยู่เดียวเลยเยี่ยบอลเลยเยี่ยเสี่ยวไอ้สัสเล่นไม้เป็นไม้ตายถึงกูไอ้เยี่ยโง่
สวยสวยสวยพี่เหนียวตายปะ
ตายน้อง
ไม่ตายปะ
ฮะ
จุบยังจุบยังจุบยัง
ตาย
ไอ้กูชุบ
สวยสวยโก้นี่ตายสวยเอาตูนไปเอาตูนไปเอาตูนไป
เล่นซ้ายเอา
ตรงไหน
แก้ไทยหน่อย
ซ้ายซ้ายปั๊มตรงที่แปลงอะไรทุกอย่างอ่ะ
ตามหน่อยตาม
ไอยพี่พี่มาทางขวาหน่อยได้ไหมผมผมโดนอยู่มันอย่างเยอะเลยทางขวา
มาตามหน่อยมาตามหน่อยมาตามป้าหน่อยมาตามป้าหน่อยเร็วตามคนนี้หน่อย
เล่นซ้ายเอา
พี่มาทางขวาได้ป่ะพี่พี่เดียวพี่เดียวทางขวาทางขวาผมโดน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 
เพื่อนโดน
อยู่ในร่องเพื่อนเราอยู่ในร่องน้ำหนึ่งศพมีใครมีใครมาบ้าง
ด้านขวามึงต้องเอาศพมันแอบเยอะกว่านี้
พี่พี่ต้องมาช่วยทางขวาทางขวามันเยอะมากทางขวามันเยอะชิบหายเลย
ไม่ไม่มึงฟังมึงฟังมึงวิ่งมาซ้ายวิ่งมาซ้ายบอ
มาซ้ายมาซ้ายเล่นโซนซ้ายเล่นโซน
อะไรกูแก้อะไร
เพื่อน
ล้มหมดล้มหมด
ดึงศพดิเฮียมึงไม่ดึงศพวะไอ้ควายเอ้ยเฮ้ยมึงดึงศพดิไอ้ควายอะก็มึงง่อยมึงเล่นมีหน่อยเล่นมีหน่อย
ซ้ำตัวนี้ได้เพื่อน
ตามมาตามมาเก้า
ตรงนี้ตรงกูตรงกู
รถกูพังรถกูพัง
บอลเล่นซ้ายบอลเส้น
กลับมาปั๊มดิกลับมาปั๊มดิ
ซองขวาซองขวา
มึงเรียกเพื่อนกลับมาปั๊มดิโอเค
ปั๊มเลยเราปั๊มเลยเราปั๊มเลย
เล่นซ้ายนะเพื่อน
เฮ้ยมันกระจายเสียงบอกเพื่อนกลับมา
เฮ้ยกลับกลับกลับมาข้างหลังหน่อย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 
หลังเฮียอะไรข้างหลังเฮียอะไรข้างหลังเฮียอะไรมึงไอ้สัส
ดำบ้านเรา
ตายควายนี่ด่ากูเหรอ
ฟ้าซ้ำไปน้อง
เฮ้ยระวังพี่ริว
นะพี่ลมนะพี่ลมนะ
ตัวนี้เกิดนะตัวนี้เกิดตัวนี้เกิดมารอเล่นหน่อยตัวนี้เกิดตัวนี้เกิด
ตรงนี้ตรงนี้พี่ชุบพี่ซ้ำไปพี่ซ้ำไป
เออค่อยกินไปค่อยกินไปมึงเคลียร์ซ้ายได้จบเลยเพื่อนมาไปเคลียร์ซ้ายกัน
ได้อยากลั่นใช่ไหมแกงขยะ
ไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนมึงโดนกูตัวที่นู่นเนี่ยไอ้เหี้ยกูเองกูบ้าแต่แกมึงแพ้แล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชุบอะไรชุบอะไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกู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 
ชาย
ไอ้เหี้ยกู
ผมชาย
ไอ้เหี้ยกูมา
เยอะอีกเยอะมาอีกเยอะคุย
ตรงนี้ศพเยอะตรงนี้ศพเยอะ
เหี้ยอะไรกูไปไหนตัด
เฮ้ยมึงถือศพดิเกมไม่ถือศพไว้
เฮ้ยมึงไม่บอกเพื่อนไปข้างหน้า
เฮ้ยกลับตรงกลางเพื่อนตรงกลางมันเยอะตรงกลางมันเยอะตรงกลางมันเยอะ ตรงกลางตรงกลางเพื่อน
เฮ้ย มึงมึงไปมึงไปหลังบ้านเลยดิมึงเห็นไหมเนี่ยมึงไปหลังบ้านดิควายมัวแต่มัวแต่บ้าไปโง่
คอยาวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเป็ดไอ้เหี้ยคุย
เฮ้ยอย่าเพิ่งมัวแต่บ้ามึงไปช่วยตรงกลางก่อนมึงเห็นปะเนี่ย
ซ้ำซ้ำเลยซ้ำเลย
อย่าอย่ามัวแต่บ้าอย่ามัวแต่บ้าไปเล่นตรงกลางก่อน
เรานี้ยิง
เป็นควายอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่
มึงอุ้มตัวไปตายกูอุ้มตัวไปตายเหี้ย มึงแบกตัวมันมามึงแบกตัวมันมามึงแบกตัวมันมา
ดึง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 สวยหมดดึงดึงสวยหมด ดึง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 สวยหมด
มึงดึงตัวมันไปตายดึงไป
เต็มเลยนะตรงปั๊มมาเต็มมันมาเต็มเลยเพื่อนปั๊ม
ชุบกูชุบขอยิงหน่อยสวย
โอ้กูตาย
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยพี่
นะชุบแล้ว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 
พี่มาตาย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
มึงดึงมันไปดึงตัวไปตายดึงตัวไปตายโดนเดี๋ยวเอ๊มึงดึงตัวมันไป
เอ้ยเจ้านั้นดูกูนะดูดูดูเพื่อนโดนซ้ำเพื่อนเพื่อนโดนซ้ำ
กล้วยมัวแต่บัฟแทนที่จะเล่นไปดูเพื่อนก่อน
ไปเอาเพื่อนชุบดิไอไอไอฟ้าตายไอฟ้าตายเอาไอฟ้าดิ
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าจอดจอด ชุบแล้ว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  เฮ้ยมันตายเยอะไปเอาเพื่อนข้างในไปเอาเพื่อนข้างในฝั่งกูมีเพื่อนข้างในอยู่ไปเอาหน่อย เฮ้ยเพื่อนตายข้างในเนี่ยไปเอาศพหน่อย
เอ้ยไอ้จอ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 เรียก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 เพื่อนมาทางขวาทางขวาทางขวามันเยอะทางทางขวามันเยอะเรียก
เพื่อนมาปิด
เรียกมาทางขวาเรียกมาทางขวา
คนเองน่ะมึงดูดิมึงเราไปถมสองตัวอยู่บนรถน่ะ
เรียกเรียกมาทางขวาดิเรียกมาทางขวาทางขวามันเยอะ
ลุงแม่กันเล่นเลยลุงแม่ไปเล่นเลยเดี๋ยวผมช่วยเอง
มีปืนอ่ะไม่ได้กูต้องช่วยเพื่อนก่อนแล้วงั้นอ่ะ
เจ็บอยู่ไหนอ่ะไอ้โง่เจ็บอยู่ไหนควาย พี่เกียวตื่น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 
พี่กลับมาปั๊มกลับมาปั๊มได้ไหม
ทำคุยอะไรที่ปัญญาอ่อน
เมื่อถูกทำคุยอะไรฮะ
เฮ้ยลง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 แก้แก้ข้างหลังลุงแก้ข้างหลังลุง
ไอ้ฟังฟังนะ
เอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อน
ตุ้งตุ้งถือศพดิตุ้ง กลับกลับบ้านกลับบ้านกลับกลับกลับบ้านก่อนกลับกลับกลับบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมด เฮ้ยถือถือโซนไว้หน่อยถือโซนไว้หน่อยพี่เร็วพี่เร็วพี่เร็วถือ
มาดำมาดีสันมาดีเอาดิเอาดิเอาดิ มาดำมาดำมาดิ
ไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลาง
จะกลับไปทำไมอ่ะมึงไม่หม่ำเหรอไอ้เหี้ย
มามา
คนเหี้ยอะไร
มันจะหมดแล้วเพื่อนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆกินเทียโซน
หนึ่งคนลงบ้านหลังบ้าน
ค่อยๆกินเทียโซนค่อยๆกินเทียโซน
ไอ้ฟังกูปืนที่ตกรถอ่ะขึ้นไปพารถขึ้นไปพารถพา
ถือโซ่ถือโซ่ถือโซ่ดิ
แก๊งมึงยังแพ้เลยบอลบอลบอลแก๊งมึงยังแพ้เลยบอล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 
แก๊งตัวเองก็แพ้
โอ้โห เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนเดี๋ยวให้บัส
มันจะไปหาเพื่อนไม่เห็นเพื่อนตายไหมล่ะ
ทำอะไรก็ได้
วนรถไม่มีอะไร
ชีวิตมึงอะไรแค่นี้ไอ้จน
มึงเอาปัจจุบันดิ
เฮ้ยมึงมึงมันเยอะเกินไปแล้วชูเพื่อนนี้ชูเพื่อนนี้
บ้าหน้าหลอยคุยบ้าหน้าหลอยคุยบ้าหน้าหลอยคุย
ไอ้ชิดตัวไอ้ตัวเลียตัวเกาะตัวเลียตัวเกาะมึงเลียไอ้ชัดดิมึงเลียแล้วมึง
เลียคุยอะไรเลียคุยอะไรเลียคุยอะไรเลียคุย
ด้วยสัตว์มึงเลียแล้วมึงก็เกาะมันด้วยนะไอ้เหี้ยไอ้ตัวเลียตัวเกาะไอ้สัตว์
เอ้ยสติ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 
มันดิมึงเกาะมันดิชักเอามึงเกาะ
พอพอพอเลิกข้างเลิกข้าง ไม่มึงมึงสติกันก่อนดิมึงมาลุมแค่ตัวสองตัวเนี่ยมันแทนที่มึงจะเล่นมันแก๊งอะ
เพื่อน
ไอ้เหี้ยมึงโหเว้ย
เป็นหนึ่งซ้อหลังพอเป็นหนึ่งซ้อเป็นหนึ่งซ้อหลังเป็นหนึ่งซ้อ
กูชุบอยู่ยิงหน่อย
ตายดิเหี้ยโง่มาไอ้เหี้ยมึงไหนควาย
ชุบอยู่ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
คุยอะไรสัตว์
หวยแม่ง มัวแต่
ยังไม่เยอะไปเคลียร์ปิดไม่เยอะเลย
แต่รับรับหลายคนแล้วกูเริ่มไม่ไหวแล้ว ขอชนะก่อนแล้วกันมันจะโดนโดนมันคืนหลายรอบไม่ได้
เปลี่ยนมีดเยอะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอเคเปลี่ยนมีดเอเคเปลี่ยนมีดเอเคเปลี่ยนมีด
เกินออกออก
ไหวไหมเนี่ย
ไม่มันนี่นี่เกินนะ
รอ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 เลย
ตำแหน่งได้ดีหน่อยเดียว
ไปอุ้มส่งคาตีน
จบแล้วหน่อยพี่ลาตาย
เปิด
พี่พี่ขับรถบอกเพื่อนหน่อย
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งบัฟนะเว้ยเล่นก่อนดิ
ตายไม่ตายไม่ตาย
เล่นก่อนให้บัฟเล่นก่อนให้บัฟ
ไม่เล่นโซนปั๊มไม่เล่นโซนปั๊มไม่เล่น
เอ้ยมึงมึงมีสติหน่อยเล่นก่อนเล่นก่อนให้บัฟเล่นก่อนให้บัฟ
ไอ้เพื่อนโดนกักข้างในนะ
เอ็มเคตรงกลางให้ก่อนเอ็มเคก่อนนะเอ็มเคกลางให้ยิงกูดิ
วิ่งชุบไปชุบไปชุบไปอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เดี๋ยวกูลงเองเดี๋ยวกูลงเอง
ปืนมันเยอะจังวะ
ยิงตัวชุบเพื่อนก่อน
ปั๊มเหรอ
มีสติมีสติมีสตินะใจเย็น
ยิงยิงยิง
มาเล่นไม่โซนมาเล่นไม่โซนมาเล่นไม่โซน
การการมันกูการ เฮ้ยหม่ำได้อยู่หม่ำได้อยู่เฮ้ยเล่นเป็นโซน
มึงไหวมึงไหวมึงไหว
เอ็มเคแต่นิดหน่อยเพื่อนมึงไหวแล้วเพื่อนเอ็มเค มึงคืนมาเพื่อนเพื่อนชาย
พี่พี่ไปช่วยเราปั๊มมาดิไปช่วยปั๊มหน่อย
ค่อยๆเล่นเพื่อนค่อยๆดันค่อยๆดัน
ปืนมารถเราเยอะกว่าเพื่อน
ไปแค่นั้นพอ
คุยอะไรที่กระจอกไอ้สัส
เฮ้ยเล่นเล่นกันเป็นโซนไหวไหวเล่นกันเป็นโซนมันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นปืนบนรถให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไหว
ไอ้ไล่ปืนเอารถมาหน่อยดิเอา
ไม่ไม่ไม่มาชุบซ้ายมาชุบซ้ายมาชุบซ้ายบ๊อบ
ไอ้หลอดเอาปืนเอาเอาเอามีดไล่หน่อยดิ
กดด้านล่างกดด้านล่าง
ไอ้เหี้ยไอ้พวกตกกระปรกไอ้สัตว์ไอ้สกปรกไอ้เหี้ย
เอามีดมีดไล่ปืนเอาปืนมาหน่อย
เล่นตรงปั๊มเล่นตรงปั๊ม
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยพี่หลง ปั๊มเลยโซนปั๊ม
อยู่หลัง
มาโซแบบมาโซแบบ
กูตายกูตายหมดเลย
เออก็เล่นเล่นเขาเล่นตรงปั๊มตรงปั๊ม
เฮียวัดนิ่งๆก็ไม่ไหวปัญญาอ่อนไอ้หน้าโง่ ไปต้องตีนไปอยากบัฟหน่อยควาย
ยังอยู่นะกูยังอยู่
ไปต้องตีนไปหน้าเหี้ย
เออเออกูยิงกดให้กูยิงกดให้ยาวเลย
เอ้ยไหวไหวจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว กลัวรอบนี้มึงซวย รอบนี้มึงซวย
ไม่ดึงศพมาเลยอ่ะเฮ้ย
รอบนี้มึงซวย มึงหนีไปไหนแกงขยะ ไหน
ดึงศพเพื่อนไปหน่อยดึงศพเพื่อนไปหน่อยป้าตัวนี้ตาย
ไหนใครกลืนวะไอ้น้อง
ดึงศพเพื่อนไปหน่อย
ดึงดึงศพดิดึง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 
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยเพื่อนยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ไปก่อนละ เดี๋ยวให้บัฟแล้วกัน เดี๋ยวแม่งแพ้กูไปไม่งั้นเรื่อง
อุ้มศพอุ้มศพทุกคนอุ้มศพทุกคน ดึงมา
ไอ้ฝั่งฝั่งซ้ายมันเยอะฝั่งซ้ายมันเยอะนะ
เนี่ยมีศพตรงปั๊มมีสองศพเนี่ยรีบดึงศพมา
ดึงมาดึงมาดึงมา
ปืนปืนขึ้นรถหมดใช่ไหม
ศพหนึ่งตรงปั๊มมีศพหนึ่งตรงปั๊ม
กูกูจะกูจะไอพีนะ
หมดเลยข้างหลัง
ไอ้กูกลัวกลัว
จะหมดแล้ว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 เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว
ต่อไปนะต่อนะครูไปช่วยยิง
เออกูไอพีมาแล้วมันไม่ได้
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเพื่อนมันจะหมดแล้ว
ศพเลยกลางศพเลยกลางศพเลย
ฟังกูมันมันเอาศพเพื่อนเราไปแอบตรงไอ้นี่นะ
มันทำมากูหน่อยกูบ้ากูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
คุยเกือบแพ้ติดเล่นกัน
เฝ้าหน่อยนะเขาอยู่หลัง
ตายแล้วตรง
ซ้ำเลยมีซ้ำเลย
เอ้ยไปไปไปช่วยฝั่งฝั่งซ้ายตรงปั๊มหน่อย
เอากูเออกูเห็นนะกูเฉย
พี่พี่พี่ไปช่วยฝั่งซ้ายตรงปั๊มหน่อยมันเยอะนะ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
บอลบอลบอลเปลี่ยน
เร็วยิงยิงยิงเร็วยิง
มันเอาศพเพื่อนวิ่งไปไกลๆเลยนะพี่เห็นปะ
ปิงปองดิ
เพื่อน
ไอ้หมูตามมามันหยิบศพเพื่อนเราไป
ไม่เห็นได้นะผมเห็น
ไอ้ยิงให้
เฮ้ย
เล่นเล่นซ้ำคนหนึ่งหมอ
เฮ้ยยิงยิงยิงกดนี้ตรงตรงตรงอันนี้ยิงยิงมันได้ยิงดิ
ไกลออกไกล
สาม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 
ยิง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 น้ำมันลุกไว้
มาแล้วอยู่ไหน
เฮ้ยเพื่อนมาไม่ไหวแล้วเพื่อนมาไม่ไหวเพื่อนมาไม่ไหวปั๊มปั๊มหน่อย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 ข้างในปั๊ม
ไปเลย
ใช่
สวยฟ้าไปเล่นต่อไปเล่นต่อไป
แก๊งมึงมาสู้กูไม่ได้อะไรไง
ไปสวยสวย
เพื่อนเพื่อนขึ้นรถได้ปะ
ไหนมันหมดยังวะ ป่วยแพ้เหมือนเดิมแพ้เหมือนเดิมกากชิบหายแก๊ง แก๊งมึงอย่างกากเลยควาย
น้องไอ้ไอ้ไอ้ต้อง
กี่ทีกี่ทีก็แพ้เหมือนเดิมไหน ไหนไหนใครกลืนวะกูเห็นสุดท้ายพวกกูก็กลืนไอ้ควาย
ผมเฮียอะไรมึงแม่
เออบ่งอะไรบ่งอะไรมันยาวอ่อน
ให้ไงควายทำดีใจคุยอะไรดีใจคุย
เออคุยอะไรคุยอะไรทุเรศ
ขยะได้ไปกูบอกแล้วมึงคืนให้ลงมึงคืนให้ลงน้องชายประสบการณ์จะต่อมึง
แพ้กูเหมือนเดิมกากชิบหายแก๊งมึงเนี่ยแดกไข่รอบแบบโง่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ตัวนี้ไม่เด่นเว้ยไม่เด่นเว้ยจบนี่เลียตีนกูนะขยะฮัลโหลจบนี่มึงมีโปรเจกต์แต่ถ้ามึงไม่ขอโทษกูมึงโดนกูต่อยขยะไอ้เหี้ยเด่น เอ็ม เค เค
เจนไหนเจนไหนก็แพ้เหมือนเดิมกากชิบหาย
ดีใจอ่ะ
ไอ้เหี้ยปืนคนไหนไม่บอก
ด้วยหาเพื่อนด้วย
โอ้กูกูไล่ใจเลย
ปืนคนแล้วเหรอ
แบ็คแบ็คแบ็ค
จะแพ้หาเหี้ยอะไรอะเหี้ยกากไอ้ควย
เข้าวอทุกคนเลยเข้าวอทุกคนเลย
เข้าวอดิ
ไอ้เหี้ยไฟยังมั่งเลย
ใช้อีกที่สามที่ชุบอไปใช้อีกที่สามที่ชุบอไอ้กากไอ้เหี้ยกูยังไม่ใช้เลยที่ชุบอไอ้ควายกูยังไม่ใช้เลยเหี้ยที่ชุบอไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้กดเลยเนี่ย
ไม่ได้กดเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไก่ขยะรวมตัวพวกควายไอ้เหี้ยมันเพศ
ที่ชุบอยังแพ้ที่ชุบอยังแพ้ไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยมึงสำเนียกตัวเองบ้างป่ะสำเนียกตัวเองบ้างป่ะไอ้ควายสำเนียกตัวเองบ้างป่ะไอ้เหี้ยที่ชุบอยังแพ้
อย่างนัวเลยว่ะ
ป่วย ไปอย่างกากเลยหน้าเหี้ยเล่นอย่างกากเลยพวกมึงเนี่ยไอ้น้อง
ยิงอย่างเยอะ
กระสุนผมยี่สิบเมตร
โง่ไอ้เหี้ย
กี่กี่เกมกี่เกมก็แดกไข่เหมือนเดิมเลยแก๊งมึงเนี่ย กากชิบหาย
สองชุดอ่ะกระสุน
ไม่แต่เพื่อนเพื่อน
โดนกูต่อกระยุบไอ้เหี้ยโดนกูต่อเดี๋ยวกระยุบ
ไม่ไฟไฟไฟนี้ทุเรศมากนะเพื่อน
ไฟทุเรศไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เราเรามัวแต่บัฟกันไปเล่นกันอะไรก็ไม่รู้อะ
ฟังฟังค่อยคุยค่อยคุยค่อยคุยหลังจบรีค่อยคุยหลังจบรีเดี๋ยวมึงต้องคุยเดี๋ยวมึงต้องคุย
เฮ้ยเคลียร์กับพี่เด่นหน่อยนะเว้ยบอกจบนี้ผมขอมากราบตีผมแล้วครับบอส
พี่เด่นไปไหนวะ
มันด่ากูเป็นยีราฟไม่ชอบ
พี่เด่นพี่เด่น
เบิร์ดอยู่ไหนเบิร์ด
พี่เด่นอยู่ไหนวะพี่หลอดพี่หลอด
ว่าไงว่าไงว่าไงพี่อยู่
กูเป็นยีราฟกูไม่ชอบนะไม่ต้องมากราบตีกูนะ
พี่หลงพี่หลงพี่หลงอยู่ไหนพี่หลง
โสโครกเลยสัตว์
สุดลงไปเอาแก๊งไอ้เหี้ย
พี่หลงกูไปไหนอะ
ไปไปโซไปโซไปรอรถ
ว่า
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้านู่นไอ้ฟ้านึง
เฮ้ยพี่หลงไปไหนอะพี่หลง
ขอห่อหน่อยขอห่อหน่อยเอาห่อมาหน่อย
เขาอยู่ไหนครับ
อะไรอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่พี่หลงเหรอวะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่หลงมามาพี่ชาย take take สาม take สามวันนี้ต้องอุ้มมือสักสักรอบแหละ
ครับพี่ไปไปเผาได้เลยครับ
ยังเผายังเผายัง
เออกูจะโดนยิงไอ้ที่
พี่ชายกูหูดำเหรอ
เอ็งเอ็งเปลี่ยนชื่อ
พี่หลงไปอุ้มดิศพหนึ่งศพหนึ่งไปไปอุ้มศพหนึ่ง
ไหนเอามาเอามา
อะไรพี่เอาศพนี้ละ
ไหนพาพาตรงไหน
เสี่ยวนี่
พา
สุดท้ายมึงจับกูใครเก่ง
นี่นี่ครับหน้าหน้าผมพี่หลงหน้าผม
ไอ้ควายกระจอก
เดี๋ยวเราเปิดหากินได้ไม่เป็นไร
ไอ้ควาย
เร็วรีบรีบไปเผารีบเผารีบเผาเร็วทำอะไรไว้เพื่อนเดี๋ยวลีลา
มาแล้วรีบมาหมอมันมาแล้วรีบมา
ฮาคิอยู่มีฮาคิอยู่
กูไปเลยกูไปไปมาไม่มี
จะเปิดจะเปิดก็ไอ้นี่เลยก็ห่อเลย แต่ตำรวจมา
พี่หลงอุ้ม
เร็วนะ
เอ้ยจะให้กลางไหม
ยังไม่กลาง
วางไว้เลยวาง
ยังไม่กลาง
เอาอุ้ม
เหลือสองศพ
อุ้มสองอุ้มหนึ่ง
อุ้มสองได้ได้พี่ชิว
ไหน
ให้ถุงมาสองป่าวะ
เหมือนเดิมแต่แต่เพิ่มเติมคือรอบนี้มันเอ๋อนะรอบเนี้ย
หมอมันเรียกตำรวจแล้วหมอมันเรียกตำรวจแล้วมันบอกเมืองบนครับเมืองบน
ผมจกแล้วนึง หิววะขออนุญาตจกเลย
เฮียห่อเลยห่อเลย
อ๋ออ๋อโทษทีเพื่อนเพื่อนไม่หน่อย
มันปล้นแล้ว เลยมันปล้นแล้ว
มันมันปล้นถุงห่อได้ป่าวะ
มาอุ้มหน่อยตบไหม
ได้ได้
ตอนรอมาแล้วนะตอนรอมาแล้วนะ
มีด่วนมา
ก็ฟ้าปะ
อะไรอย่างเงี้ยพี่หลง
ฟ้าอยู่ว่าน้องอยู่ว่าน้องชาย
หิวแล้ววะพี่ชายหิวข้าวเหรอ
ลุงลุงไม่ต้องรีบก็ได้เดี๋ยวกลาง
เฮ้ยอย่าไปทางนี้อย่าไปทางนี้อย่าไปทางนี้เฮ้ย